สวัสดีชาว YouTube นะครับ มาพบกับช่อง Boy manaja วันนี้ผมจะพามาดู ตัวเปิดนะครับ นี่เป็น ลำโพงบลูทูธนั่นแหละครับ แต่ว่าผมทำกล่องใส่ ผมตัดเป็นไม้ครับ เป็นสี่เหลี่ยม ผมทำแบบนี้ มันก็จะเหมือน power เลยครับ ก็จะประมาณนี้ ครับให้ดูสวยๆเลย